ครับอืม
เด็กสมัยนี้อยู่ในสังคมก็ยากค่ะ ไปตามคดีใหญ่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
อา
เด็กที่โดนกระทำชำเราอายุต่ำกว่า
อืม
สิบห้า ปีเป็นขบวนการเลย มีแม่เล้าเรียบร้อย
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยดันมีคนมีสี
เออ
มีคนมีอำนาจ มีลูกนักการเมืองมาเกี่ยวข้อง รวมทั้งคนที่จะต้องทำหน้าที่ปกป้องดูแลเด็กเองก็มาข่มขู่พยานค่ะ
อืม
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กก็ลงพื้นที่ไปแล้ว ส่งตำรวจไปร้อยกว่านาย ล่าสุดมีการประชุมกันอีกแล้วนะคะจากหลายฝ่ายเลยเพื่อที่จะจับตัวเพิ่ม
อา ครับ
ตอนนี้จับมาได้หลายคนแล้วค่ะ หนึ่งในนั้นคือในอ้วน ในอ้วนเนี่ยเป็นอดีตของเป็นลูกชายของอดีตสสสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ
อืม
เป็นลูกนักการเมืองคนดังที่เขาพูดกันอยู่แหละ
ครับ
ในอ้วนนี่ก็เครียดนะ พอเขาเข้ามาพูดคุยเอาจริงๆ ตอนแรกก็ปฏิเสธหมดแล้วตอนหลังเครียดค่ะ
อา
ถูกส่งฝากขังที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่เก้า ล่าสุดจับเพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะ เป็นผู้จัดหาเด็กหรือว่าแม่เล้าเลย ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลบหนีกันไปนะคะ ก็จับได้แล้ว สรุปคือตอนนี้ สี่สิบสอง หมายจับ จับได้แล้ว สี่สิบเอ็ด
อืมครับ
หมายจับ โอ้โห ตำรวจก็เก่งเหมือนกันนะคะจับได้เกือบหมดแล้วผู้ต้องหา
เออ
สามสิบหก คนค่ะ และมีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กนะคะ ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย ในฐานะท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวค่ะ
อืม เออ
เพื่อดูแลการค้ามนุษย์โดยเฉพาะ ประชุมติดตามขยายผลกันเต็มที่ นี่ตั้งกันเป็นชาร์ตเป็นวอลลุ่มแบบนี้เลยค่ะ เพราะเรื่องนี้มีทั้งข้าราชการระดับสูงที่เป็นรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
อืม
กับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเนี่ยหนึ่งคนสองคนนี้นะคะ
อ๋อครับ
ขัดขวางในการดำเนินคดีครั้งนี้ และหนึ่งในนั้นไปตีเด็กเพื่อที่จะให้ไม่ซักทอดต่อถึงผู้ที่บงการและผู้ที่มาใช้บริการอีกด้วย
อื ม
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องฉาวโฉ่พอสมควรค่ะ
เออ
ไปดูซิว่าที่บ้านพักเด็กตอนนี้เป็นยังไงก็เงียบค่ะ ไม่มีใครมาให้ข่าวหรือพูดจาอะไรเลย
อืม
ช่วงนี้เลยต้องทำงานเชิงรุกเพื่อที่จะปิดคดีนี้ให้ได้นะคะ คดีนี้เป็นคดีใหญ่ค่ะ ส่งเข้าคุกไปสองคนนะตอนนี้นะคะ คือนายอ้วนลูกของอดีตสสนักการเมืองชื่อดังของสุราษฎร์ธานีกับอีกคนนึงเป็นเภสัชกรค่ะ สองคนนี้มีอาการยังไงบ้างนายอ้วนเนี่ยเครียดเลย
อื มครับ
เพราะว่าไม่เคยติดคุกค่ะทำใจไม่ได้
เออ
ส่วนเภสัชกรเงียบปรับตัวได้ดีค่ะท่าทางจะอยู่รอดปลอดภัยอ้าวก็ต้องตามจับกันต่อไปใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมอันนั้นนะคะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ เออ เออครับใช่ครับ เภสัชกรที่ว่านี้ชาวบ้านเขาเรียกคุณหมอ คุณหมอนะครับ
นั่นนะสิตอนแรกก็นึกว่าเป็นหมอนะคะ
โอ้โฮ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง